สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีกาชาแสงและมืดตัวเก่านะครับ ก็คือกาชา Ranger ยอดนิยมนั่นเอง เดี๋ยวนี้คงไม่มาแล้วนะครับ เพราะว่าโคโรโบซิตี้ฮันเตอร์จะจบอีเวนต์ลงในวันอังคารที่ 28 นี้แล้วนะครับ ฉะนั้นมีเวลาไม่พอนะ อังคารที่ 28 นี้นะครับ ก็จะเป็น Ranger ตัวใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมนะ เป็นตัวปกติจากตัวเกมครับ อันนี้มาลุ้นกันก่อนว่าตัวปกติมันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับ คือบางทีเนี่ย Ranger อาจจะเก่งไม่มากกว่าทีมที่เรามีอยู่นะ บางคนอาจจะมีทีมเดิมเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดเก็บ ruby เก็บตั๋วกันเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดทีมไหนที่ ตัวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันนะ เพราะว่าบางตัวนี่ก็ยังอยู่ในระดับที่ได้มาก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ไปลุ้นก่อนครับเดือนหน้าว่าตัวปกติจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่ดีพอเก็บ ruby เก็บตั๋วเอาไว้นะครับ สาเหตุเพราะว่าแสงและมืดเก่านะครับ เดือนหน้านะครับพฤษภาคมมีโอกาสสูงมาก ผมให้เอาไว้ 90 เปอร์เลยครับ สาเหตุเพราะว่าผมดูย้อนหลังไปเนี่ยเป็น step 3 เดือน มีความรู้สึกว่า step นะครับแสงและมืดเก่ากับแสงและมืดใหม่จะเป็น step 3 เดือนเหมือนกันเลยนะ คือผมนับถอยหลังไป 3 เดือนนะครับ กุมภามีนาเมษานะ เป็นเดือนมกราคมนะครับ กลางเดือนมกรามี pick up ธาตุแสงครับ แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกรามี pick up ธาตุมืด อันนี้คือมาทั้งแสงและมืดเลยนะ และนับย้อนไปอีก 3 เดือนเป็นกันยายนนะครับ ก็ step เป็น ตุลาพฤศจิกาธันวา เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ยเป็น pick up ธาตุมืด ฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้สูงนะที่ step นะครับ pick up แสงและมืดเก่านะครับจะเป็น step 3 เดือนเหมือน step แสงและมืดใหม่นะ step แสงและมืดใหม่เนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วมีนาคมเขาเพิ่งมานะ ก็จะเป็นเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ ฉะนั้นกรกฎาจะเป็นแสงและมืดตัวใหม่นะครับ วางแผนเก็บ ruby กันให้ดีๆนะ เพราะว่ามิถุนายนก็เป็น collabo Ranger นะครับ คือแสงและมืดเนี่ยพวกเราปั้น max ลำบากอยู่แล้วนะ อย่างของผม ID หลักเนี่ย อันนี้คือเก็บกบม่วงฟรีมาเป็นปีเนี่ย2 ปี 2-3 ปีนานมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยปั้นยากตัวแสงและมืดเนี่ยก็เลยแนะนำว่าเอามาเสริมทีมคือแทบจะทั้งหมดอะตัวแสงและมืดมันเป็นตัวที่เก่งนะ เก่งในระดับที่สูงนะครับ แต่ว่ามันปั้น max ไม่ได้นะ การปั้น max เนี่ยผมก็จะไปเน้นตัวที่มาในรอบ collabo เป็นหลักนะครับ ในรอบปกติก็มีนะอาจากนั้นเดือนหน้าลุ้นกันนะครับส่วนเมื่อวานนะครับผมจัดกิจกรรมไปขำๆนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ พอดีเข้าเซเว่นแล้วแบบว่าซื้อสลิปทูมา 50 บาท 2 ใบ เห็นว่าช่วงนี้คงไปไหนกันไม่ได้นะ ก็เลยจัดกิจกรรมกันสนุกๆนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหคนร่วมกิจกรรมเยอะมากเรียกได้ว่าหาเหาใส่หัวครับผม คลิปวันนี้เนี่ยลงช้าสาเหตุเพราะว่า1เนี่ยฝนตกหนักมากนะครับ Wi-Fi เน่านะแล้วก็หาผู้โชคดีนะครับเมื่อวานจัดกิจกรรม เป็นบิงโกใช่ไหมบิงโกโคโบเรนเจอร์นะครับว่าผมเนี่ยมีบิงโกอะไรบ้างปรากฏว่าคนไทยถูกนะครับคือคำถามมันง่ายมากนะเอาจริงๆนะคนไทยถูก200กว่าคนครับผมใช้เวลาหาผู้โชคดีนะครับตอนนี้หาผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะไปแปะที่เพจ TKrangers Game Zone ครับแล้วก็ผู้โชคดีมี2คนเท่านั้นนะอ่ะหรือว่าเล่นกันสนุกสนุกนะครับจริงๆเนี่ยเข้ามาดูในนี้ก็ได้นะนอกจากคลิปนะครับจริงๆคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเปิดคลัง Ranger ไปนะครับส่วนสัปดาห์นี้เนี่ย ID หลักผมอยู่บนตำนานสามารถเข้ามาดูได้นะว่าผมเนี่ยมี Ranger ตัวอะไรบ้างอ่ะสมมติผมอยากจะรู้ว่าคุณสุประดิษฐ์นะครับมี Ranger ตัวอะไรกดดูที่สมุดสะสมได้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดเราไปเจอคนนั้นๆในลีกต่างๆเนี่ยก็กดดูได้นะแต่คราวนี้ถ้าจะหาผมในลีกทั่วไปอาจจะหาไม่เจอแต่สัปดาห์นี้อยู่บนลีกตำนานไงกดเข้าไปดูได้นะครับอย่างอันนี้เป็นสมุดสะสมของคุณสุประดิษฐ์นะครับก็จะมีประมาณนี้ โอ้โหเดือนนี้นี่เรียกได้ว่าเปิดได้ตัวเก่งนะแต่ก็อาจจะยังเก่งไม่มากพอนะครับสำหรับ Ranger นะครับของเดือนนี้นะคืออย่างธาตุไฟเนี่ยมีซากุระเดิมก็เก่งอยู่แล้วนะครับคาโอริก็เก่งประมาณนึงอันนี้คือแล้วแต่ทีมของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครับโอเควันนี้มาปิดท้ายนะครับลีกตำนานยังเป็นภารกิจหนีบ๊วยอยู่นะก็จัด max ทั้งทีมนะครับมีคนขอเข้ามานะครับว่าจัด max ทั้งทีมให้ดูหน่อยนะครับแล้วก็ยังมีคำถามมาอยู่นะว่าทำไมตัวนี้ทำ ultra ตัวนี้ hyper นะครับ คือถ้าไม่ max เนี่ยผมเน้นไปแล้วนะครับว่าให้ใช้เวล140เป็น ultra พอนะครับ ยกเว้นจะสลับเป็น hyper เพื่อใช้ความสามารถเป็นพิเศษนะแต่บางตัว max เนี่ย ร่าง hyper ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับหนึ่งคือความสามารถอาจจะไม่ได้โหดมากนักนะครับ ก็มาดูรายละเอียดอย่างทนายเนี่ย ถ้าเกิดใช้ ultra เนี่ยจะ stun นาน 7.2 วินะถ้าทำเป็น hyper นี่ stun น้อยลงครับหลายวิเลยครับอย่างคนที่เศรษฐีเนี่ย skill 2ก็ไม่มีอะไรความสามารถผมก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ ultra ก็ได้ครับ ยัตเตอร์แมนเนี่ย cooldown skill นะครับเขานานผมก็เลยเน้นปล่อยตัวเป็น ultra ความสามารถ hyper อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้อะไรนะครับอย่างบราวน์ตลกผมต้องการให้เปลี่ยนร่าง 12 วิความสามารถนี่ถือว่าดีนะขัดจรวดนะครับแต่ผมต้องการให้มัน ขัดหลายๆตัวหน่อยเดี๋ยวรอดูในอนาคตดีกว่านะโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับลีกตำนานนะครับ ก็อยู่อันดับ196ไม่น่าจะตกไปกว่านี้ละก็เรียกได้ว่าไม่อมบ๊วยแค่นั้นพอนะครับ มาเจอกับทีมนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้จับเป็นยังไงบ้าง ก็ขึ้นมานี่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่ายังไงรูบี้ก็ได้เทียบเท่ากับ Master 1อยู่แล้วนะครับ ก็คือเท่าไหร่240 ruby นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่า ขึ้นมาสนุกสนุกครับคือขึ้นมายังไงผมก็ร่วงอยู่แล้วนะคือเราไม่ซีเรียสเลยว่าขึ้นมาแล้วเราจะแบบโอ้ยขึ้นมาก็เป็นเพียงแค่กากตำนานนะครับเราเอาแค่ให้ขึ้นได้ก็พอนะ พัดไปก่อนเลยนะครับ โอเค ไปลุยกันครับ วิ่งเข้าไป นี่ทีมนี้บราวน์ชินจิเหมือนจะเจอไปแล้วนะในสัปดาห์นี้นะครับ สลับทีมวนๆมาดูบ้างขอก๊อปปี้มาหน่อย ก๊อปปี้เยอะๆหน่อย ยืมอลิสติกิเขามาบ้างนะผมเองยังอยากได้อยู่นะครับอลิสติกิแต่คราวนี้คือเวลาเปิดกาชานะครับมันก็ ต้องแบบว่ามีแบบจุดที่แบบว่าเฮ้ยแค่นี้เอาหยุดแค่นี้พอแบบไม่ได้ละมันไม่ออกแน่ๆนะเราไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบเปิดอย่างบ้าคลั่งนะครับคือเหตุการณ์มันเคยผ่านมาแล้วไงโคโรโบแมสไรเดอร์นะครับอันนี้เป็นการหยอกกันขำๆนะที่เพจ TKrangers Game Zone นะครับ หลายคนที่ติดตามมานานเนี่ยจะรู้ว่าเป็นเดือนที่ผมเติมเงินเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เติมไปประมาณ 3-4 พันนะครับเพื่อตามล่า Mask Rider Build นะครับปรากฏว่าไม่ออกนะมันทำให้ผมได้รู้เลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องเปิดขนาดนั้นก็ได้นะเอาแค่แบบ พอให้เราแบบพอสนุกอะ ไม่ได้ก็ข้ามไปเพราะว่าเดี๋ยว Ranger มันก็จะมีตัวใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆนะครับRanger มันก็จะ เก่งบ้างไม่เก่งบ้างครับแต่ถ้าเกิดเก่งมันก็จะแบบเก่งเป็นเทรนด์ใหม่ๆแล้วอะ ก็อย่างความสามารถนะครับ เมื่อสักครู่นี้ทนายผมก็เรียกได้ว่าช่วย stun ให้ทีมค่อนข้างจะดีนะครับ มีหลายคนถามมาอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นน้องๆที่จะไปหาซื้อ ID เกมอะไรประมาณนี้บอกว่าพี่ทำไม ID ที่มีทนายเนี่ยมันแพงจังมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ คือทนายเนี่ยตัวมันเก่ามากครับ status เนี่ยมันไม่ไหวแล้วมันแค่เอามาเสริมทีมครับในทาง stun คือถ้าเกิดจะเอามาใช้เป็นตัวหลักเนี่ยไม่ได้นะมันตายง่ายมากครับ ถ้าเจอทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยอย่างทีมนี้มีลีน่าพอดีเป๊ะเลยมีลีน่าธาตุไฟนะครับยิงทีเดียวทนายหายหมดเลยไหนว่าหายหมดเลย ไม่ได้นะครับมันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรประมาณนั้นแต่ว่า stun ของมันเนี่ยสามารถที่จะป่วนได้เป็นอย่างดีนะครับจะซื้อก็ต้องดูทีมรอบข้างนะจะใช้ทนายครับถ้าตัวรอบข้างดีนะครับทนายก็สามารถป่วนได้ดีนะ ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมเขายังใช้ทนายเลยนะครับทีมนี้ แต่ว่าใช้เป็น hyper นะครับ stun ก็จะติดลดน้อยลงนะเพราะว่า ระยะเวลา skill ครับมันมีระยะเวลากำหนดนะ อย่างผมใช้ทนายครับมีบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเอาไปใช้สู้วันนี้ได้เหรอ จริงๆไม่เกี่ยวผมบอกเลยว่า Ranger เนี่ยบางตัวนะครับอาจจะเก่ามากๆนะแต่ว่าอาจจะมี skill อะไรเป็นพิเศษสามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับ แต่ไม่ได้ใช้เป็นตัวหลักแค่นั้นเองต้องมีตัวรอบข้างที่ดีนะครับเราอาจจะปั้นตัวแบบประหลาดๆนะครับที่มี skill แบบว่าเฮ้ยแบบนี้น่าจะพอนำมาช่วยทีมได้อะไรประมาณนี้ หรือเอามาเกลียนเอามาแก้ทางตัวอะไรเป็นพิเศษนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าระบบธาตุเนี่ยมันมีผลนะอย่างเช่นเราเกลียดตัวนี้เป็นพิเศษเฮ้ยมันมีตัวธาตุอะไรที่แบบว่ามาจัดการตัวนี้เป็นพิเศษอาจจะไม่ใช่ damage skill อย่างเดียวนะอาจจะเป็น skill ปวดอะไรประมาณนี้ก็เลือกปั้นมาได้นะครับ อาจจะนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีๆนิดนึงนะครับ อย่างทีมนี้เนี่ย โอ้โห เพียบเลยผมพัดก่อนดีกว่า โอเคพัดกลับด้วยเด้พัดกลับด้วย โอ้โหไม่พัดครับ ติดเคโรโลใช่ไหม ใช่ดิโอ้โหเคโรโลเขาหรือเราก็ไม่รู้ เลยไม่ได้ยิง ขีปนาวุธซัลลี่เลยนะครับกด auto ไปเลย ไม่ซีเรียสครับสัปดาห์นี้ไม่จมบวยแน่ๆนะเพราะเห็นแล้วว่าคะแนนบวยของเขาเนี่ยต่ำมาก ดูว่าวันนี้นะครับ จะชนะสักกี่ทีทีมนี้แพ้นะครับ Ranger ออกมาโอ้โหดูแล้วกัน มือถือไม่ค้างนี่ก็บุญแล้วนะ เรียบร้อย3ตา3ตา4ตาหรือยัง4ตาแพ้ไป3แล้วมั้งเนี่ย3ตาเองโอเคอีก2ตาครับชนะ1แพ้2ครับ โอ้โหนี่เจอเจ้าเดิมอีกแล้วนะ เมื่อวานชนะไปแล้ว1ทีนี่หว่าวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ ใช้ทีมนี้ไปแล้วกัน ลองดูนะครับ มาจัดไปครับ ค่อยๆปั้นทีมขึ้นมาเรื่อยๆนะคืออย่างที่บอกว่าเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยคือคงอยากแบบขึ้นมาเล่นบนตำนานนะครับยังไม่เคยขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาสนุกๆนะ คือขึ้นมาก็ไม่ต้องสนใจแล้วว่าเราจะแพ้จะเยอะจะชนะเยอะขนาดไหนนะเพราะว่ายังไงเนี่ยก็ได้240รูบี้นะครับการันตีนะ โอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ วันนี้ค่อนข้างจะ โหดหนักมาก ปึ๊บ ยิงเข้าไป ยิงขีปนาวุธใส่เข้าไปพึบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าติดอมตะนั่นเอง เดี๋ยวค่อยๆอัพเวลไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไว้ เป็นเลเวลตำนานละก็จะมีขีปนาวุธนะครับแซลลี่นะครับ ยิงทะลุอมตะ โอ้เพียบเลยครับวันนี้ จุกเลยทีเดียวครับขึ้นมาตำนานนะครับเป็นครั้งที่7แล้วนะครับก็ สู้ไม่ไหวอ่ะรอบสุดท้าย ขอชนะทิ้งทวนสักทีหนึ่งเถอะ วันนี้ จะแพ้4ครั้งเลยใช่ไหมเนี่ย มาทีมนี้ครับ โอ้ต้องสู้ได้แล้วล่ะ เฮ้ยแต่ทีมก็ใกล้เคียงกับทีมเราอยู่เหมือนกันนะ มาดูกันครับรอบนี้จะเล่นเน้นยื้อละเน้นยื้อแล้วนะครับ แต่อาจจะแพ้เพราะว่า ฝั่งเขามีลีน่า ลีน่าแม็กซ์ครับเอาไว้เก็บทนายโดยตรงเลยนะครับ เราเห็นทีม combo ความสามารถเขาเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องสกัดเขาให้ได้นานที่สุดนะครับ ทีมน้ำของผมเอาไปจัดการลีน่าเขาไม่ค่อยได้ปล่อยตัวออกมานะครับ โอเคอันเนี้ยดูนะครับบนตำนานเนี่ยตัวซีรีส์นักเรียนครับเขาก็ยังใช้กันนะ เพราะว่าทีมเนี่ยจะปั้นอะไรก็ได้ครับคือที่เน้นเนี่ยอยากจะให้เน้นตัวที่แบบว่าใช้งานดีนะอย่าไปปั้นตัวเก่ามากๆเลยนะครับ คือถ้าเกิดปั้นมาเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นตัวแรกๆแค่นั้นเอง คือมันมีตัวที่ดีเยอะนะครับ โอ้แป๊บเดียวเขาปล่อยตัวออกมา เพียบเลยนะครับโอ้กระตุกด้วยอ่ะ โอ้โหวันนี้ครับ Wi-Fi มันเน่านะ พอกระตุกปุ๊บเนี่ยมีผลนะเพราะว่าการ ลงน้ำแข็งนะครับพัดไปให้ติดป้อมเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดมันจะไม่สนิทนะ พอมันแหลกปุ๊บนะครับตำแหน่งเปลี่ยนนะ skill ก็อาจจะบอดได้ครับอย่างที่บอกว่าแหลกมากๆเนี่ยบางทียิงไม่เข้านะครับ มาดูว่าจะสู้ได้ไหมจริงๆน่าจะพอสู้ได้นะ แต่วันนี้ ไม่ไหวครับ Wi-Fi ผมนี่ เน่าเหลือเกินนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมากนะวันนี้ก็น่าจะเป็นพายุฤดูร้อนครับไม่รู้ว่าตกทั่วประเทศหรือเปล่าของผมนี่ ตกอย่างหนักเลยนะครับและก็แพ้นะครับทิ้งทวนลีกตำนานวันนี้นะครับ โอ้เป็นภาพที่ไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่นะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะบวยนะผมว่าอันดับน่าจะเท่าเดิมแหละ โอเค196เท่าเดิมครับเพราะว่าเห็นแล้วว่าข้างล่างเนี่ยเขา คะแนนนี้แบบ หลุดไปไกลเลยนะครับ นี่คะแนนหลุดไปประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็ปิดท้ายนะครับลีกตำนานนะครับด้วยการแพ้4 ทีนะ ก็สนุกสนุกกันประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอาทีมนี้ให้ดูมันมีอยู่ทีมหนึ่งที่ผมเนี่ย เข้าไปเจอนะครับ เป็นทีมไหนสักทีมหนึ่ง นะครับทีมนี้เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ก็เป็นบอทเกมนะมีคนถามมาอยู่เหมือนกันนะ บอทเกมเนี่ยมันจะมีตัวประหลาดประหลาดแบบนี้นะครับมันจะเป็นตัวจาก stage ปกตินะครับมีหมีม่วงด้วยหมีม่วงก็มีนะครับซึ่ง status พวกนี้เนี่ยมันเป็น status ยุคเก่ายุคเก่าเนี่ยมันมีพวกแบบค่าเลือด100 ล้านนะครับพลังโจมตีเป็น10 ล้านนะหลาย10 ล้านนะครับพวกนี้เป็นค่าเก่าตัวเกมก็เอามาเป็นบอทแต่มันเอาขึ้นมาเป็นบอทตำนานได้ไงก็ไม่รู้นะอันนี้บอทตำนานครับได้เจอนะจริงๆเนี่ยมันจะเจอแค่พวกประมาณสักทองแดงครับหลีกเงินประมาณนี้หลีกทองอันนี้จะเจอกันเยอะนะอันนี้มาเจอบนตำนานตั้งนั้นนะครับ เพราะว่า เมื่อช่วงเที่ยงมั้งผมเข้ามาเล่นแต่ว่าอันนั้นคือ Wi-Fi มันหนักมากกระตุกแบบเล่นไม่ได้เลยนะครับ ก็เลย มาอัดคลิปใหม่อีกรอบนึงนะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้โชคดี2ท่านไปดูกันที่เพจ TKrangers Game Zone นะครับเอาวันนี้ก็เล่น MAX ทั้งทีมนะครับเละนะครับ สู้ไม่ได้ด้วยนะส่วนหนึ่งก็แหลกเยอะเกินไปนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยปั้นทีมขึ้นมาสู้ใหม่ครับรอ Ranger ครับเดี๋ยวถ้าเกิดมี Ranger ตัวเจ๋งๆโหดๆก็เดี๋ยวจะขึ้นมาใหม่อีกนะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับลาไปกันครับสวัสดีครับ